รู้หรือไม่ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดมีเป็นในชีวิตเหล่านี้ เราเป็นคนอนุมัติรับไว้เองค่ะ อยากจะบอกแบบนี้ค่ะว่าไม่ว่าจะเรื่องใดก็ตามหรือสิ่งใดก็ตามที่เกิดขึ้นในชีวิตเราทุกๆเรื่องค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ดีหรือเรื่องที่ไม่ดีก็ตาม เป็นเพราะเราอนุมัติหรือเราอนุญาตให้สิ่งสิ่งนั้นเข้ามาในชีวิตเราค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเพื่อนที่เพื่อนที่เรามีเพื่อนดีหรือเพื่อนที่ไม่ไม่ดีก็ตามในชีวิตของเราอะค่ะ เป็นเพราะเราอนุญาตหรือรับเขาไว้เป็นเพื่อนทั้งนั้นค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วจริงๆแล้วค่ะ เขาจะบอกว่าเราอะทุกคนอะค่ะเป็นผู้เลือก เพราะฉะนั้นแล้วเหตุการณ์ต่างๆ หรือสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตเราอะค่ะ ก็เราเป็นผู้เลือกเข้ามานะคะ เหตุการณ์นั้นๆมันจึงมีอยู่ในชีวิตเรา จึงเกิดขึ้นในชีวิตเรา จึงมีอยู่ในชีวิตเรา หรือว่าเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตเราค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าคุณไม่อยากจะให้เหตุการณ์ที่มันไม่ดี หรือสิ่งใดๆก็ตามไม่ดีเนี่ยเกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะคะ คุณต้องเป็นผู้เลือกแล้วก็ผู้ตัดทิ้งในเหตุการณ์หรือบางสิ่งบางอย่างที่เข้ามาในชีวิตเรา หรืออาจจะต้องตัดคน ตัดบางสิ่งบางอย่าง ก็คือมันทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์สิ่งของอะไรก็ตาม ทรัพย์สินเงินทองค่ะ คุณจะเป็นคนที่ปฏิเสธ หรือจะเป็นผู้ที่ยอมรับมันเข้ามาทั้งนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วต้องถามตัวเราเองทุกๆครั้งอะค่ะว่า คุณอยากจะเป็นคนประสบความสำเร็จ แต่ถ้าณวันนี้เราเลือกคบคนที่ไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตเราอะค่ะ มันจะสามารถทำให้ตัวเราเองเนี่ยมีพลังหรือสามารถมีที่ปรึกษาที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จได้หรือเปล่า หรือถ้าเรามีเพื่อนที่ประสบความสำเร็จอยู่แล้วเนี่ย มันจะสามารถทำให้เป็นตัวที่ฉุดเรา หรือเป็นคนที่สุดฉุดเรา หรือเป็นกำลังใจ หรือเป็นหนทางดีๆ อ่า เขาเรียกอะไร เป็นแรงบันดาลใจดีๆ ที่จะทำให้เราอะประสบความสำเร็จได้เหมือนเขาอย่างเงี้ยค่ะ ต้องถามใจเราหรือว่าถามกำลังพละกำลังตัวเราเลยค่ะ แต่ในที่นี้ก็คือการตัดออกในที่เนี้ยไม่ได้อยากบอกว่าเฮ้ยให้เลิกคบหรืออะไร แต่ว่าอาจจะวางพักไปก่อน และในวันที่คุณดีขึ้นหรือประสบความสำเร็จ คุณก็แค่กลับไปหาเขาหรือว่ากลับไปทำให้เขาหรือพูดแนะนำเขาเพื่อที่จะให้เขาประสบความสำเร็จเหมือนคุณ อันนี้ก็ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วการที่ทุกสิ่งทุกอย่างมีเกิดมีแล้วก็เป็นในชีวิตเราค่ะ มันเป็นเพราะเราเลือกมันเข้ามาทั้งนั้นอะอย่างนี้ครูของครูมุกดาเองเนี่ย เวลาเลือกคบคนนะคะ เมื่อก่อนนี้เลือกคบคนจากพฤติกรรมจริงๆ อันนี้เลือกจากพฤติกรรมจริงๆค่ะ คือพฤติกรรมก็คือภายนอก การพูด กิริยา ท่าทาง สายตา น้ำเสียง คำ ภาษาที่ใช้ ซะเป็นส่วนใหญ่ และพอเราเลือกมาแล้วเนี่ยค่ะ มันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดว่าคนที่พูดจาดีกิริยาท่าทางดีจะมีจิตใจที่ดี อย่างคำพูดของเขา พอมันเจอเหตุการณ์แบบนี้บ่อยๆอะค่ะมันทำให้เราเรียนรู้อะไรไหมคะมันทำให้เรารู้ว่าเฮ้ยเราอะมองแค่เปลือก แต่เราไม่ได้มองลึกเข้าไปถึงจิตใจจริงๆเพราะฉะนั้นการคบคนที่เปลือกเราก็จะได้เปลือก เพราะฉะนั้นการที่ได้เปลือกมาเราก็เจอคนแบบเนี้ยแทงข้างหลังนินทาไม่ได้จริงใจกับเรา เพราะฉะนั้นแล้วพอเรารู้แบบนี้แล้วเราก็หันกลับมามองค่ะว่าเฮ้ยคนประเภทนี้จะทำให้ชีวิตเราดีขึ้นไหมหรือว่าจะทำให้เราแย่ลง มันมันไปวิเคราะห์แล้วมันก็จะบอกว่าเฮ้ยมันทำให้เราทุกข์ ทุกข์ก็คือชีวิตแย่ลงเพราะการที่เขานินทาแล้วเรารู้หรือว่าเราได้ยิน หรือว่าเราไม่มันทำให้เราไม่ชอบไม่พอใจเพราะฉะนั้นการไม่ชอบไม่พอใจมันทำให้เราเป็นทุกข์อยู่ทุกวันและมันทำให้เราบั่นทอนชีวิตกำลังใจดีๆของเราหรือความสุขของเราไปเงี้ย คุณมุกดาก็เลือกตัด อะไรที่มันไม่จำเป็นไม่สำคัญคุณมุกดาก็จะเลือกตัดค่ะ หรือทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเนี่ย ชีวิตของของเราก็เป็นแบบเนี้ยเราเลือกคบคนถ้าเราเลือกคบคนถูกคนดี บางทีคนดีกับคนที่ทำให้เราประสบความสำเร็จก็เป็นคนละคนกัน คือเขาเป็นคนดีก็จริงแต่เขาไม่เคยประสบความสำเร็จเลยแต่เป้าหมายของคุณอยากเป็นคนประสบความสำเร็จบางทีเราก็ต้องพักคนดีเรารู้ว่าเขาเป็นคนดีค่ะ แต่ ก็ก็คบไว้ให้เป็นกำลังใจและก็ให้เป็นไอ้นี่ก็ได้แต่ว่าเวลาคุณจะถามหาความสำเร็จคุณถามหาคนประเภทนี้ไม่ได้ คุณต้องไปถามหาคนที่ประสบความสำเร็จว่าเขามีหนทางหรือมีแนวทางยังไงที่ทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จเพื่อคุณจะได้นำแนวทางนำแนวคิดของเขา มาเดินตามหรือมาเดินต่อหรือมาพัฒนาให้ตัวเองประสบความสำเร็จเหมือนเขามันเหมือนกันค่ะว่าเวลาคุณอยากรวยอ่ะ แต่คุณอยู่ในแวดวงคนจนอ่ะ ถามว่าคุณจะรวยได้ไหมถ้าคุณไม่ถีบตัวเองออกมาเพื่อไปอยู่ในแวดวงหรือในสิ่งแวดล้อมของคนรวยหรือไปอยู่ในสังคมของคนรวยอะค่ะมันมองง่ายๆแบบนี้เลยเพราะถ้าคุณอยากรวยแต่คุณไปอยู่ในสังคมคนจนอะความคิดคุณก็จะกลายเป็นความคิดจน สภาพแวดล้อมคุณจนทุกๆสิ่งอย่างคุณจนหมดเลย แต่ถ้าคุณมาอยู่ในสภาพแวดล้อมของคนรวยความคิดทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณจะทำอ่ะมันจะนำสู่ไปความร่ำรวยทั้งนั้นเลย เห็นไหมคะมันเหมือนแกะดำแกะขาวที่ที่เขาชอบพูดกันว่าเฮ้ยอย่าเป็นแกะดำในแกะขาวหรือแกะขาวในแกะดำอย่างเงี้ยค่ะ เพราะถ้าสมมุติว่าคุณเป็นสมมุติว่าคุณไปอยู่ในแวดคุณเป็นแกะขาวคุณไปอยู่ในแวดวงของแกะดำคุณก็จะขาวอยู่ตัวตัวเดียวอะแล้วคุณจะเอาแนวความคิดการขาวของคุณมาจากที่ไหนอะคะมันไม่มีเหมือนกันค่ะถ้าคุณเป็นอยู่อยู่ตัวดำไปอยู่ในแกะขาว แนวความคิดของของคุณน่ะ แนวความคิดของคุณน่ะมันก็จะ อ๋อแนวความคิดของคุณก็จะกลายไปเป็นไม่ได้ใช่คุณจะคิดดำไม่ได้เลยคุณจะคิดไปทางขาวถูกต้องไหมคะแบบเนี้ย เอาขาวกับดำเป็นจนกับรวยก็ได้ถ้าสมมติดำมันเป็นรวยแล้วคุณไปมีแกะเป็นคุณเป็นคนขาวอยู่คนเดียวเงี้ยคุณอยากอ่ะคุณอยากรวยอ่ะแต่คุณไปอยู่ในแกะดำที่เขามีแต่ความยากจนหรือว่ามุมมองเขาเป็นเป็นสิ่งที่หาเช้ากินค่ำแบบเนี้ยค่ะ และไม่มีมุมมองนั้นเลย มีแต่มุมมองการหากินแต่ว่าการต่อยอดที่จะไปร่ำรวยไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ ไม่ได้ไม่ไม่ได้ผิดนะคะ จริงๆแล้วจนรวยมันไม่ได้ผิดแต่ว่าทุกวันนี้เราอ่ะยังจำเป็นต้องใช้เงินในการดำเนินชีวิตอยู่ และถ้าตัวคุณเองอ่ะ นอกจากปัจจัยสี่ที่เราต้องต้องใช้แล้ว เราจะต้องมีสิ่งอำนวยความสะดวกอีกตั้งหลายอย่าง และถ้าสังคมนั้นมันทำให้คุณมีสิ่งอำนวยความสะดวกที่พอใจได้ คุณก็โอเคค่ะ อยู่ได้ไม่มีปัญหาเลย แต่ถ้าคุณยังไม่พอใจแล้วมันยังไม่เพียงพอ คุณก็ต้องเปลี่ยนสังคมอยู่ เพื่อจะให้สังคมที่คุณอยู่เนี่ย มันสามารถรองรับความต้องการคุณได้ หรือว่าความคิดหรือความความคิดความอ่านหรือมุมมอง หรือการลงมือทำเขาเนี่ย มันขยายไปรองรับกับสิ่งที่คุณคิดว่าเฮ้ยคุณต้องการ หรือ อ่าอยากจะมีชีวิตแบบนั้นอ่ะพูดกันแบบนี้เลยนะคะ แต่จริงๆแล้วความพอใจหรือความเพียงพอของทุกคนที่เขาสอนนะมันโอเคค่ะ มันมันดีเลยแหละ แต่ต้องหันกลับมามองความจริงในชีวิตเราด้วยว่าเฮ้ยถ้าทุกวันนี้คุณยังมีปัจจัยสี่แบบกระท่อนกระแท่นยังไม่เพียงพอเลย และสิ่งอำนวยความสะดวกที่คุณอยากจะมีมันยังไม่ได้เลยอย่างเงี้ยค่ะ เราก็อาจจะต้องขยับขยายหรือเปลี่ยนที่อยู่ เปลี่ยนที่อยู่ในหมายความว่าเปลี่ยนสภาพแวดล้อมนะคะ ไม่ได้ว่าย้ายบ้าน ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ย้ายบ้านหรือว่าอะไรแบบนี้ค่ะ เปลี่ยนสังคมที่อยู่ค่ะ เพราะสังคมเป็นปัจจัยหนึ่งที่จะสามารถฉุดดึงให้คุณเก่งขึ้น มีความสามารถมากขึ้น แล้วก็สามารถที่จะร่ำรวยได้ค่ะ มันเหมือนกันค่ะ อย่างครูทำงานประจำเนาะ ครูก็อยากได้สังคมที่แบบ เฮ้ย เขามีหัวที่แบบเป็นนักธุรกิจหรือเป็นผู้บริหารจริงๆค่ะ มันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ย แบบนี้ก็ได้เหรอ แบบนี้ก็คิดได้ โอ๊ย อย่างนี้โอเค มันมีมุมมองและความคิดใหม่ๆ หรือแนวทางที่เราจะต่อยอดใหม่ๆอะค่ะ และมันก็จะทำให้เราอะพัฒนาแล้วก็จำหลักหรือจำความคิดของคนคนนั้นอะมาใช้ แบบนี้ค่ะ มันคือการต่อยอด ถ้าเรายังอยากต่อยอดหรือขยาย ความต้องการหรือความปรารถนาเราค่ะ บางทีเราก็ต้องย้ายสังคมบ้าง มันทำให้สังคมที่เราอยู่ใหม่อะค่ะ เราได้เรียนรู้แล้วก็ขยาย ขยายความสามารถของเราหรือขยายศักยภาพของเราหรือขยายความต้องการของเรา แล้วก็นำพาเราไปสู่ความสำเร็จได้เหมือนกันค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วบางอย่างที่เราเลือกเข้ามาในชีวิตอะค่ะ เราเป็นผู้เลือกทั้งนั้นเลย เพราะฉะนั้นแล้วเวลาเราจะเป็นผู้เลือกอีกสักรอบหนึ่งหรือสองรอบหรือเราจะเลือกตลอดไปอะมันก็ไม่ได้ผิดอะไรค่ะ เพียงแต่ว่าตอนนี้เราอ่ะอาจจะใช้ความผูกพันหรือความสำคัญมาเป็นความสัมพันธ์มาเป็นตัวยึดติด ว่าเออเนี่ยเขาก็ไม่ได้ผิดอะไรแล้วทำไมเราถึงจะไม่คบเขาต่อล่ะ ก็คือเขาก็ไม่ได้ผิดอะไรจริงๆค่ะ แต่เพียงแต่ว่าถ้าเรายังใช้เวลามากกับคน ที่เราบอกเขาก็ไม่ได้ผิดอะไรเนี่ย แล้วมันทำให้เราได้ในสิ่งที่เราอยากได้หรือเปล่า อันนั้นเราต้องไปวิเคราะห์ดูค่ะ และถ้าเวลาที่เราจะเสียไปกับคนนั้น และเราขอให้เวลานั้นน้อยลง แต่เรามาเพิ่มเวลาที่จะมาอยู่กับคนที่สามารถทำให้เราเติบโตได้เนี่ย มันเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนและมันตอบสนองคุณได้มากน้อยแค่ไหน อันนี้ก็ต้องเป็นคำถามที่คุณจะต้องไปถามตัวเองเหมือนกันค่ะ ส่วนครูมุกดาเองก็เลือกค่ะ แล้วก็จัดสรร ในสิ่งที่ตัวเองอ่ะคิดว่าตอนเนี้ยมันสำคัญกับตัวเองแค่นั้นเองค่ะอะไรที่ยังไม่สำคัญครูมุกดาจะพักไปก่อนและไม่ได้ทิ้งนะคะ แต่ในวันที่เรา เอ่อเขาเรียกอะไรคะยืนหยัดอย่างมั่นคงแล้วก็ได้ตามเป้าหมายหรือว่าประสบความสำเร็จแล้วค่ะวันนั้นนะคะเราก็จะกลับไปช่วยเหลือและก็เกื้อกูลคนที่เรายังนับถือและก็คบเขาและเขาเป็นคนดีอยู่ เนี่ยค่ะคือมันเป็นสิ่งที่ อะไรก็ตามหรือทุกสิ่งทุกอย่างที่เราอะค่ะทำเป็นคนเลือกทำให้มันเกิดขึ้นมีขึ้นและก็เป็นอยู่ในชีวิตเราค่ะเพราะฉะนั้นแล้วอะไรที่มันเกิดมีหรือเกิดเป็นในทุกวันนี้อะค่ะมันทำให้ชีวิตเรา ดีขึ้น นำพาเราไปสู่ความสำเร็จหรือเปล่าอันนั้นให้คุณถามตัวเองดูค่ะ ถ้าคุณยังอยากเป็นคนที่ประสบความสำเร็จอยู่ก็เพียงแต่ตัดหรือพักไว้ก่อนค่ะ และก็ก้าวสู่ความสำเร็จของคุณด้วยการที่จะมีสังคมใหม่ๆค่ะแต่ถ้าวันนี้คุณยังอยู่ณจุดเดิม คุณจะพัฒนาหรือก้าวไปสู่ความสำเร็จได้ยังไงอันนั้นเป็นสิ่งที่คุณรู้แล้วก็คิดได้อยู่แล้วค่ะ คิดให้สำเร็จกับครูมุกดา มุกดา Miracle Maker